รถยนต์ไฟฟ้ามันแพงที่ตรงไหน แล้วต้นทุนจริงๆมันเท่าไหร่กันแน่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง โย่สวัสดีครับพวกผมเวลนะฮะอดีตวิศวกรเคยทำงานญี่ปุ่นและทำเกี่ยวกับรถยนต์มาก่อนนะ ก่อนที่ไปชมคลิปกันนะ อย่าลืมกดติดตามนะ เพื่อที่ไม่พลาดข่าวอัปเดตเทคโนโลยีรถยนต์แล้วก็รถยนต์ไฟฟ้าใหม่ๆจากวงในนะครับ หลายๆคนก็ถามผมเข้ามาว่า เอ้ยทำไม รถยนต์ไฟฟ้าทำไมมันแพงแพงนะฮะ แล้วทำไมรู้สึกว่ามันเข้าถึงยากจริงๆ มันเป็นอารมณ์เหมือนของเล่นคนมีตังค์คนรวยนะฮะ แล้วเมื่อไหร่คนตาดำๆจะได้ใช้รถยนต์ไฟฟ้าเสียทีนะฮะ เพราะตอนนี้ก็เห็นแหละว่ากระแสโลกร้อนสิ่งแวดล้อมฝุ่น PM 2.5 มันเริ่มมีเข้ามาใกล้ตัวมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมก็เลยไปเช็คมานะว่าเอ้ยจริงไอ้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันแพงตรงไหน และต้นทุนมันเป็นอะไรกันบ้างนะครับ จริงๆในตลาดในบ้านเรานะพูดถึงรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยก็จะมีเล้งราคาเนี่ยตั้งแต่หลักแสนไปปลายจนถึงประมาณเกือบ 10 ล้านเลยนะอ่ะผมมากลุ่มแรกก่อนละกันนะครับตัวที่ถูกที่สุดที่ผมเห็นมานะก็คือจะเป็นเจ้าตัวโฟมวันนะครับราคาอยู่ประมาณ 700,000 นะเป็นรถของคนไทยที่ทำขึ้นมานะครับซึ่งต้องบอกว่าเจ้าตัวโฟมวันเนี่ยดูแล้วก็เป็นรถคันเล็กๆนะผมรู้สึกเหมือนมันเหมือนรถกอล์ฟอ่ะคันเล็กๆมีแอร์นะครับขับใกล้ๆนะแต่รู้สึกว่าการใช้งานมันยังไม่ตอบโจทย์คนที่อยากจะใช้สักเท่าไหร่เนาะเพราะคันมันเล็กนะฮะก็คือดีกว่าขี่มอไซค์อ่ะมันก็เลยทำให้ใช้งานยังไม่แพร่หลายเท่าไหร่นะครับแต่พอขยับขึ้นมานะฮะมันก็จะเป็นกลุ่มที่ประมาณล้านขึ้นจนถึงประมาณ2ล้านกว่าๆ2ล้าน5นะครับเจ้าตัวที่ถูกที่สุดนะฮะที่แตะได้ก็คือ MG ZSEV นะครับซึ่งตอนนี้ราคาเปิดมาอยู่ที่ 119 แล้วหรือประมาณ1.2 ล้านนะครับซึ่งผมมีโอกาสได้ไปสัมผัสแล้วก็ได้ไปลองนะเจอพูดคุยกลุ่มนะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ดีนะแล้วก็ราคาเอื้อมถึงได้นะครับก็ขายดีนะขายไป 3,000 กว่าคันนะที่บ้านเรานะครับแล้วก็ถัดมาครับก็จะเป็นเจ้าตัว Nissan Leaf นะฮะอยู่ที่1.99 ล้านก็ถือว่าขายได้ระดับหนึ่งนะก็ยังไม่โอเคสักเท่าไหร่นะแต่ก็ยังมีนะผมไปดูรีวิวมาถ้าใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ไปดูคลิปเก่าของผมละกันแล้วก็จะมีเป็นแบรนด์ของเกาหลีนะก็เป็น Hyundai นะครับแล้วก็ Kia นะ Hyundai ก็จะมี Kona Ioniq นะครับอันนี้คลิปเก่าผมก็มีนะฮะแล้วก็ถัดขึ้นมาก็เป็น Kia Soul อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็กระโดดไปทีก็คือจะเป็นกลุ่มราคาประมาณ 4 ล้านถึงประมาณเกือบ 10 ล้านเลยนะครับก็จะมีอย่างเจ้าตัวเป็น Benz EQC ที่กำลังจะเอาเข้ามานะครับเป็น SUV แล้วก็ Jaguar I-Pace นะครับที่เป็น SUV เหมือนกันนะฮะดูกลุ่มนี้ด้วยเหมือนกันจำราคาไม่ได้นะครับแล้วก็ Audi e-tron แล้วก็เจ้าตัว Porsche Taycan นะครับนี่ประมาณ 7 ล้านเริ่มสตาร์ทนะครับและยังมี Tesla ที่เข้ามาถึงบ้านเรานะก็จะอยู่ประมาณ 4 ล้านกว่าๆนะครับก็เป็นว่าสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าก็ยังถือว่ายังแพงอยู่นะครับทีนี้ผมก็เลยมาดูว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันแพงอะไรกันบ้างนะครับ ถ้าพูดถึงต้นทุนของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยผมแบ่งออกเป็น 2 ส่วนหลักๆนะครับ ส่วนแรกก็คือต้นทุนที่เกี่ยวกับตัวรถโดยตรงนะฮะไม่ว่าจะเป็นค่าอุปกรณ์ body อะไรทั้งหลายเนี่ยคือตัวรถนะฮะแล้วก็กลุ่มที่ 2 ก็คือค่าใช้จ่ายหรือต้นทุนเกี่ยวกับสิ่งที่มันอยู่รอบๆรถไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษีการนำเข้าค่าขนส่งทั้งหลายนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะพูดถึงกลุ่มแรกนะครับก็คือต้นทุนเกี่ยวกับตัวรถยนต์ก่อน ทีนี้มาดูต้นทุนของรถยนต์ไฟฟ้านะจริงๆรถยนต์ไฟฟ้ามันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมายนะครับถ้าใครเคยเล่นของเล่นรถทามิยานะเปิดฝาครอบออกมาเนี่ยก็จะเห็นนะฮะตัวแบตเตอรี่นะชุดแบตเตอรี่นะก็คือถ่าน 2 ก้อนนะฮะแล้วก็มีชุดเฟืองทดเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีชุดส่งกำลังก็คือเจ้าตัวมอเตอร์นี่เองนะก็คือเปิดสวิตช์ปุ๊บไฟเข้ามอเตอร์มอเตอร์หมุนก็ปล่อยรถลงรางวิ่งฉิวได้แล้วกันนะฮะแค่นั้นเลยนะสำหรับรถไฟฟ้าฉะนั้นต้นทุนของรถยนต์ไฟฟ้าก็จะมี 2 ส่วนหลักๆ ก็คือชุดส่งกำลังกับแบตเตอรี่นะฮะเริ่มจากชุดส่งกำลังก่อนแล้วกันนะชุดส่งกำลังนะก็จะมีเจ้าตัวมอเตอร์ไฟฟ้าหรือ traction motor นะครับซึ่งราคาต้นทุนเนี่ยของเจ้าตัว traction motor อยู่ที่ประมาณ 1,200 เหรียญหรือประมาณ 36,000 บาทนะครับซึ่งอันนี้ผมเอามาข้อมูลมาจากตารางนะตารางของต่างประเทศเขาบอกว่า 8 ปีข้างหน้า 2025 เนี่ยอุปกรณ์ของเจ้าตัวรถไฟฟ้าเนี่ยจะลงเหลือเท่าไหร่บ้างนะฮะสำหรับมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยก็จะลงเหลือประมาณแค่พันกว่าเหรียญหรือประมาณ 30,000 บาท ก็ถือว่าลงได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับซึ่งต้นทุนของมอเตอร์ไฟฟ้าเองเนี่ยแต่รถแต่ละคันไม่เท่ากันเนาะบางคนเนี่ยอยากจะใส่มอเตอร์ 2 ตัวนะฮะเพื่อช่วยกันส่งเป็น dual motor อย่างเทสลาที่ผมไปรีวิวมาเนี่ยจริงๆมอเตอร์เนี่ยโคตรทนเลยนะคือแบบอยู่ได้เป็น 10 ปี ถ้ารถไม่ได้ไปชนหรือไปจมน้ำเนี่ยบอกเลยว่ามอเตอร์ไฟฟ้ายังใช้งานได้ดีนะฮะสิ่งที่จะพังก่อนส่วนมากก็จะเป็นระบบไฟฟ้าข้างในกับพวกแบตเตอรี่ที่มันจะเสื่อมก่อนนะครับทีนี้นะผมก็ไปดูข้อมูลมาของเจ้าตัว MG ZS EV นะฮะพอดีได้ข้อมูลจากทางเว็บ Blink Blink มาก็ขอบคุณด้วยนะครับก็ ZS EV เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเปลี่ยนมอเตอร์เนี่ยค่าใช้จ่ายทั้งเปลี่ยนทั้งโมดูลเนี่ยจะอยู่ที่ 59,000 บาทนะฮะมอเตอร์แต่ยังบอกแล้วมันไม่ได้เสียบ่อยๆนะฮะหลายๆคนก็ถามเข้ามาว่า เอ้ยทำไมไม่ทำระบบปั่นไฟให้กับตัวรถเวลาวิ่งจะได้ปั่นไฟชาร์จเข้าไปด้วยนะฮะ จริงๆ มอเตอร์ไฟฟ้าของรถยนต์ไฟฟ้าเองมันมีระบบที่เรียกว่า regenerative braking นะฮะ หรือตัวที่ช่วยในการปั่นไฟก็คือเวลาเรายกคันเร่งและปล่อยรถไหลเนี่ย มันจะปั่นไฟกลับเข้าไปอยู่แล้ว อันนี้มันอยู่ในมอเตอร์ไฟฟ้าเลยนะครับ ซึ่งเวลาพอใช้จริงๆแม่งหน่วงมากเลยนะ คือถ้าใครดูในคลิปเทสลาที่ผมไปรีวิวหรือฮุนไดโคน่าพอยกเท้ามาปุ๊บมันจะดึงเงี้ยแบบหน่วงดึงดึงอ่ะคือมันรู้สึกไม่ชินนะ ผมก็ต้องปรับให้มันน้อยๆเพราะว่าเราขับรถน้ำมันมาเนี่ยพอยกเท้าแล้วมันหน่วงมันรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ใช่มันดึงดึงเนาะก็เลยจะบอกให้ฟังว่ามันมีอยู่แล้วนะแต่ว่าไฟที่ชาร์จเข้าเนี่ยมันเล็กน้อยนะถ้าเทียบกับแบตเตอรี่ที่มันเป็นลูกมันเริ่มลูกใหญ่ๆเนี่ยไฟมันก็แค่ทำให้แบตหมดช้าลงเท่านั้นนะครับแล้วก็ทีนี้ในองค์ประกอบอื่นของชุดส่งกำลังนะก็จะมีเฉพาะอินเวอร์เตอร์ converter นะฮะไอตัวที่แปลงไฟเข้าให้ขับเคลื่อนมอเตอร์ไฟฟ้าเพราะมอเตอร์ไฟฟ้ามันต้องใช้กำลังเยอะแล้วต้องใช้ไฟค่อนข้างแรงนะครับก็ต้องมีตัวอินเวอร์เตอร์ converter นะครับในการควบคุมไฟของมอเตอร์นะครับก็จะมีต้นทุนอยู่ที่ 697 US นะหรือประมาณ 21,000 บาทนะครับและในอีก 8 ปีข้างหน้าในอนาคตเนี่ยจะน่าจะเหลือประมาณ 15,000 บาทนะครับหรือประมาณ 523 เหรียญนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะก็คือเจ้าตัว controller นะไอ้ controller ก็คือจะเป็นตัวกล่องๆนะฮะที่เราเห็นในคลิปที่ผมแปลงจากกระบะธรรมดาเป็นไฟฟ้ามันจะเป็นกล่องๆที่ไว้ควบคุมมอเตอร์สั่งรอบหมุนเร็วหมุนช้าอันนี้ก็คือเจ้าตัว controller นะฮะ ก็เป็นว่าสำหรับชุดส่งกำลังทั้งหมดทั้งโมดูลเนี่ยราคาเนี่ยทั้งเซ็ตเนี่ยผมคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณ 4-5 หมื่นบาทนะต้นทุนมันนะฮะทีนี้มาดูส่วนสำคัญส่วนที่2ของตัวรถยนต์ไฟฟ้านะต้นทุนก็เรื่องของแบตเตอรี่นี่เองนะครับถ้าใครเห็นจากคลิปรถกระบะวีโก้ที่แปลงเป็นไฟฟ้าเนี่ยจะเห็นว่าแบตเตอรี่เนี่ยกินไปประมาณ 50-60% ของต้นทุนรถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับค่าจากตารางที่ผมเอามาเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 11,500 เหรียญต่อคันนะหรือประมาณ 350,000 บาทนะครับสำหรับรถที่วิ่งได้ประมาณ 250 ถึงประมาณ 300 นิดๆเนี่ยคือถ้าเวลาคิดคิดง่ายๆให้คิดเป็นกิโลวัตต์อาวเนาะ1กิโลวัตต์อาวตอนนี้จะอยู่ที่ 160 US นะหรือประมาณ 4,800 บาทคือเวลาถ้าดูเนี่ยรถยนต์ไฟฟ้าเขาจะเขียนว่ารถคันนี้แบตเตอรี่กี่กิโลวัตต์อาววิ่งได้ระยะทางทั้งหมดเท่านี้นะก็เอาตัวนั้นแหละไปคูณนะครับซึ่งบางคนว่าทำไมมันแพงจังต้องเกือบ 5,000 เนี่ยผมบอกเลยว่าตอนนี้ถูกแล้วนะเพราะไปคุยกับพี่ไพศาลพี่ไพศาลบอกว่า 3 ปีที่แล้วแบตเตอรี่อ่ะ1กิโลวัตต์อาวอยู่กิโลวัตต์อาวละ 10,000 บาท นี่ผ่านมา 3 ปีอ่ะเหลือมาประมาณเกือบ 5,000 นี่มันลงมาประมาณครึ่งนึงเลยนะและคิดว่าในอนาคตเนี่ยจะถูกลงแน่นอนครับคือถ้านึกภาพมันไม่ถูกลงได้ไงอย่างตอนนี้ถ้านึกถึงว่าแบตเตอรี่โรงงานที่ผลิตแบตเตอรี่ที่มันใหญ่ๆเนี่ยมันอยู่ในจีนนะแล้วมันมีไม่กี่โรงงานที่สามารถผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมได้นะครับเพราะว่าลิเธียมอ่ะบ้านเราไม่มีต้องนำเข้านะครับที่จีนมีที่อินโดนีเซียมีนะฮะฉะนั้นโรงงานแบตเตอรี่ก็จะไปทำที่มีวัตถุดิบเนาะถึงขนาดลูกพี่อีลอน มัสก์นะฮะเขาก็ไปซื้อไปผูกขาดกับหน้าเหมืองว่าจะซื้อลิเธียมเพราะว่าเขาต้องผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเยอะมากนะครับคือคันนึงเนี่ยใช้แบตเนี่ยน่าจะประมาณ 20 โมดูลเนาะแล้ว 20 โมดูลมันมีฐานก้อนเล็กๆกี่ก้อนก็นึกภาพเอานะและไอ้ Gigafactory ปีนึงมันผลิตเป็นล้านๆคันอะและแบตเตอรี่มันต้องใช้ขนาดไหนนะตอนนี้โรงงานของ Tesla มี 2 ที่นะก็คือที่แคลิฟอร์เนียนะครับที่อเมริกาแล้วก็ที่เมืองจีนนะครับและตอนนี้เขากำลังจะขยายเพิ่ม Gigafactory อีก 2 ที่นะได้ยินแว่วๆมาตอนนี้มีที่ทำอยู่ก็คือที่เท็กซัสนะครับแล้วก็ในฝั่งเอเชียเองเนี่ยที่เขาจะกำลังจะเปิดเขาจะไปเปิดที่ไม่ญี่ปุ่นก็เกาหลีเขากำลังดูอยู่นะฮะซึ่งเนี่ยแหละนะครับพอถ้าเกิดเขาผลิตเนี่ยเขาต้องป้อนแบตเตอรี่ขนาดนี้นะเขาก็จะถัวสเกลได้ก็ต้องหาเทคโนโลยีที่มันผลิตได้เร็วขึ้นถูกลงนะฉะนั้นแบตเตอรี่มันจะถูกลงแน่นอนนะครับผมเชื่อว่าใน 3 ปีข้างหน้าเนี่ยแบตเตอรี่น่าจะเหลือประมาณสัก1กิโลวัตต์ประมาณ 2,000 น่าจะเหลือได้ลงไปอีกครึ่งหนึ่งนะครับทีนี้เรามาดูเจ้าตัวแบตเตอรี่ของ MG ที่ดูจับต้องได้ก็คือแบตเตอรี่ของ MG เนี่ยโมดูลหนึ่งเนี่ยเขาคิดค่าการเปลี่ยน maintenance เนี่ยอยู่ประมาณโมดูลละ 40,000 บาทนะครับและในรถเนี่ยมีอยู่ประมาณ 16 โมดูลก็ตีไปทั้งหมด 640,000 บาทนะครับแต่ในความเป็นจริงเวลา maintenance เนี่ยเขาเปลี่ยนทีละโมดูลเนาะมันไม่ได้เสียพร้อมกันทั้งหมดนะครับนอกเหนือจากแบตเตอรี่นะฮะยังมีตัวอื่นๆที่สำคัญช่วยในการส่งกำลังไฟฟ้านะฮะตัวต่อไปก็คือเจ้าตัว BMS นี่เองนะ BMS ก็คือ Battery Management System หรือตัวบริหารจัดการไฟฟ้านะก็เมื่อกี้จะเห็นแหละว่าในรถไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะมีแบตเตอรี่หลายๆโมดูลมันไม่ใช่เป็นก้อนเดียวใหญ่ๆแล้ววางบนรถนะมันไม่ใช่มันมีหลายๆตัวฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยมันก็มีหน้าที่จัดการให้แบตเตอรี่แต่ละตัวเนี่ยเอาไฟออกมาให้มันหมดพร้อมๆกันนะเขาบอกว่าถ้า BMS เนี่ยทำไม่ดีหรือ control ไม่ดีเนี่ยทำให้แบตเตอรี่ระเบิดได้เลยนะฉะนั้นตัวนี้ถือว่าเป็น key ปัจจัยสำคัญในการควบคุมไฟฟ้าของแบตเตอรี่เลยนะครับเจ้าตัวนี้ต้นทุนอยู่ที่ประมาณ320 เหรียญหรือประมาณ 10,000 บาทนะฮะและในอีกอนาคตข้างหน้าเนี่ยน่าจะลงไปเหลือประมาณ280 เหรียญหรือประมาณ 8,000 บาทก็ถือว่าไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับแล้วก็มาดูตัวต่อไปกันนะก็คือเจ้าตัว TMS นะหรือ Thermal Management System นะครับก็คือตัวบริหารจัดการความร้อนนี่เองนึกภาพไม่ออกนะก็นึกถึงคอมพิวเตอร์แรงๆนะเวลาเรามาเล่นเกมแบบการ์ดจอทำงานร้อนๆนะเมื่อก่อนเราระบายความร้อนด้วยพัดลมเนาะแต่ปัจจุบันเราต้องการให้ระบายความร้อนดีขึ้นแล้วก็ระบายความร้อนด้วยของเหลวก็จะเป็นท่อ coolant เนาะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยมันก็ต้องมีในการจัดการนะเพราะว่าอุณหภูมิในการที่ใช้แบตเตอรี่ได้ดีนะก็คืออุณหภูมิประมาณ -20 ถึง 60 องศา จริงๆบ้านเราเนี่ยเหมาะในการใช้รถยนต์ไฟฟ้ามากนะฮะถ้าเมืองหนาวเนี่ยแบตเตอรี่แบบติดลบมากๆแบตเตอรี่มันต้องมีการอุ่นก่อนนะแต่บ้านเราก็คือเรื่องของความร้อนนะ30 กว่าองศาเนี่ยก็เป็นระบายความร้อนซะส่วนใหญ่ฉะนั้นอย่างรถยนต์ไฟฟ้าบ้านเราแนะนำเป็น coolant ที่เป็นของเหลวจะดีกว่านะอย่างนิสสันลีฟเป็นอากาศเนาะฉะนั้นมันก็เลยรู้สึกว่าแบตเตอรี่น่าจะเสื่อมไวนะคนก็เลยไม่เอานะครับ TMS นะฮะราคาต้นทุนอยู่ที่ประมาณ 250 เหรียญหรือประมาณ 7,500 บาทนะฮะในอนาคตก็น่าจะเหลือประมาณ 6,500 บาทนะก็ถือว่าลงไม่เยอะนะฮะแต่ก็เป็นตัวที่สำคัญครับแล้วก็สุดท้ายนะในระบบส่งไฟฟ้าก็คือระบบควบคุมไฟฟ้าชาร์จไฟทั้งหลายนะครับตัวนี้ก็มีบทบาทนะครับเพราะว่าหลังๆเนี่ยตัวที่ชาร์จไฟเนี่ยกับตัวรถกับตัว wall box ที่มาติดที่บ้านเนี่ยมันจะต้องคุยกันมีต้องสื่อสารกันได้เพราะว่าเฮ้ยต้องบอกว่าเฮ้ยมึงหยุดจ่ายไฟได้แล้วไฟใกล้เต็มแล้วนะมึงจ่ายได้น้อยลงหน่อยแต่ตอนท่วนแบตมันเหลือน้อยใกล้หมดอ่ะมึงจ่ายมาเยอะๆเร็วๆได้เลยไอ้อย่างเงี้ยมันสามารถลดการเสื่อมของอายุการใช้งานของแบตได้นะครับตัวนี้นะฮะราคาจะสูงหน่อยอยู่ที่420 เหรียญนะหรือประมาณ 12,000 บาทนะครับแล้วก็ในอนาคตเนี่ยน่าจะเหลือประมาณ300กว่าเหรียญหรือประมาณ 10,000 นะฮะก็เอาเป็นว่าเบ็ดเสร็จในชุดส่งกำลังไฟฟ้าเนี่ยก็ล่อไปน่าจะมีประมาณ 500,000 ได้นะขึ้นอยู่กับจำนวนแบตเตอรี่นะยิ่งรถแบตเตอรี่ใหญ่มาขนาดไหนนะต้นทุนของระบบส่งไฟฟ้าก็จะยิ่งแพงขึ้นนะครับแล้วก็สุดท้ายนะฮะก่อนที่เราไปตัวรถเนี่ยก็จะมีเรื่องของค่าประกอบนะเวลาในการผลิตรถสักคันหนึ่งมันก็ต้องเอาเข้าไลน์การผลิตประกอบนะฉะนั้นต้นทุนในการประกอบก็ถือว่าสูงเหมือนกันนะฮะค่าประกอบเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 12,600 นะหรือตีเป็นเงินไทยประมาณ 370,000 บาทนะครับในอนาคตค่าการประกอบเนี่ยผมคิดว่าก็ลงไม่ได้นิดหน่อยต่อให้เอา robot มาประกอบเนี่ยยังไงก็ยังมีต้นทุนอยู่นะซึ่งอันนี้น่าจะเป็น fixed cost ที่ลบยากนะครับแล้วก็สุดท้ายท้ายสุดจริงๆก็คือค่า R&D นะครับ R&D ของตัวรถเนี่ยคือรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยต้องบอกว่ามันต้องมีการอัปเดตเฟิร์มแวร์ซอฟต์แวร์อะไรทั้งหลายเนี่ยซึ่งตัวเนี้ยมันจะมีต้นทุนในการวิจัยเนี่ยอยู่ประมาณ 300,000 บาทต่อครั้งในช่วงแรกๆนะแล้วมันก็จะถูกลงเรื่อยๆในอนาคตนะครับฉะนั้นเรื่องของซอฟต์แวร์ก็มีผลเรื่องประสิทธิภาพของรถยนต์ไฟฟ้าด้วยเช่นกันนะฮะเรามาดูค่าใช้จ่ายที่ไม่เกี่ยวกับตัวรถกันบ้างนะฮะต้องบอกว่าปัจจุบันรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเรายังไม่สามารถผลิตในประเทศได้เนาะเรายังต้องนำเข้าเข้ามาฉะนั้นก็จะมีค่าใช้จ่ายที่ไม่เกี่ยวข้องกับตัวรถนะไม่ว่าจะเป็นค่าภาษีที่ใครบอกเอ้ยกำแพงภาษีมันแพงเนี่ยทำให้รถมันราคาแพงเนี่ยจริงหรือเปล่านะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเริ่มจากผมเทียบเจ้าตัว MG ZS EV แล้วกันนะ MG ZS EV เนี่ยราคาขายที่จีนเนี่ยจะอยู่ที่ 120,000 หยวนนะหรือตกประมาณ 600,000 บาทแต่ทำไมมาถึงบ้านเราเนี่ยมันขึ้นมาเป็น1.2 ล้านได้นะหรือ 119 ได้มันมีอะไรบ้างนะครับคือต้องบอกว่าเวลาเรานำรถเข้ามาเนี่ยมันจะมีเรื่องของภาษีขาเข้าเนาะใช่แหละภาษีขาเข้าระหว่างไทยกับจีนมันมีข้อตกลงหรือ FTA นะ Free Trade Agreement เนี่ย 0% ก็จริงนะครับอย่างญี่ปุ่นเองญี่ปุ่นจะเป็น 20% เกาหลี 40% นะฮะแต่ถ้าเป็นประเทศอื่นๆนอกเหนือจากข้อตกลงเนี่ยจะอยู่ที่ 80% นะอันนี้พอเฉพาะภาษีนำเข้านะครับแต่อย่างของ MGZS 0% เอาเข้ามามันก็จะโดนภาษีตัวอื่นนะฮะก็จะมีเรื่องของภาษีสรรพสามิตนะอันเนี้ยยังไงก็ต้องเสียนะครับแล้วก็มีภาษีเพื่อมหาดไทยนะครับอันนี้ก็คือเอาภาษีสรรพสามิตเนี่ยมาคูณ 10% นะฮะแล้วก็จะมีภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับยังไม่รวมค่าใช้จ่ายอย่างอื่นนะไม่ว่าจะเป็นค่าประกันสินค้าระหว่างขนส่งนะครับค่าขนส่งค่าทำการตลาดโปรโมทในท้องตลาดในบ้านเราอีกนะมันก็รวมเบ็ดเสร็จมาก็เลยกลายเป็น 119 หรือ 1.2 ล้านนะที่เอามาขายในบ้านเรานะครับอันนี้ก็จะเป็นองค์ประกอบความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะที่เราเห็นว่าทำไมรถยนต์ไฟฟ้าถึงแพงนะครับก็สรุปนะสำหรับใครที่ชอบรถยนต์ไฟฟ้านะผมบอกเลยว่าต้องรออีกนิดนึงนะว่าผมเชื่อแบตเตอรี่เนี่ยมันจะถูกลงในเวลาอันใกล้มันจะเป็นเหมือนกราฟไม่ใช่กราฟเส้นตรงนะมันจะเป็นกราฟแบบ exponential คือมันจะขึ้นแบบฟึบขึ้นไปเลยเป็นเหมือนกราฟโค้งขึ้นนะฮะมันจะไวเพราะว่าตอนนี้คนที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้ามันมีมากขึ้นเรื่อยๆนะโดยเฉพาะฝั่งอเมริกาและฝั่งยุโรปก็เห็นจากการที่อีลอน มัสก์นะฮะเปิดโรงงานเทสลาเพิ่มขึ้นแสดงว่าความต้องการมันจะเพิ่มขึ้นฉะนั้นแบตเตอรี่มันจะถูกลงแบบเร็วแบบเร็วแน่นอนนะมันมีตัวเร่งนะฮะแล้วก็อีกอันนึงที่เป็นทางเลือกนะครับสำหรับคนที่ชอบรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยถ้าคิดว่าเฮ้ยถ้าซื้อมาซื้อคันใหม่เลยมันแพงนะฮะอีกอันนึงผมก็แนะนำก็คือเอารถธรรมดาเนี่ยแปลงเป็นไฟฟ้าได้นะครับซึ่งตอนนี้คือรถที่มัน10 ปีขึ้นไปเนี่ยบางคนก็เอาเป็นซากรถนะแต่ถ้าใครยังรักษาเอาไปบิ้วเอามาทำเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยจะได้ไม่เสียดายก็สามารถทำได้นะผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่อาจจะเสียต้นทุนเต็มที่ก็ไม่เกินล้านอ่ะผมคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณนั้นเนาะก็ลองไปศึกษากันดูนะฮะก็เดี๋ยวมาดูนะกันนะสำหรับคลิปหน้านะฮะผมจะมาพูดถึงเจ้าตัว MG นะฮะเพราะ MG จะออกรถยนต์ไฟฟ้าแบบใหม่ชื่อ MG5 นะเอาเป็นว่าติดตามนะฮะถ้าใครชอบเป็นยังไงคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะอย่าลืมกดไลค์กด sub สับกระดิ่งให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้อัปเดตแบบนี้เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ